ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับ ผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นั่นเองนะครับ ก็คือการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ก็จะมีบางตำแหน่งที่เป็น ซี เอ็ม แล้วก็ตำแหน่งรองเวลามาเล่นเวลาเราตีเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยตำแหน่งรองมันก็จะสามารถเล่น ซี ดี เอ็ม ได้ โอ วี อาร์ ก็จะลดประมาณ หนึ่งถึงสอง หน่วยนะครับ ก็โอเคก็มีประมาณนี้ละกันที่ผมผ่านๆตามมาก็มีประมาณนี้ก่อนโอเคครับตัวแรกก็จะเป็นมาคิซิโอนะ ตัวนี้ก็เล่นก็ตัวนี้เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่ครับ เป็น ซี ดี เอ็ม แบบสายแบบ box to box วิ่งขึ้นวิ่งลงเล่นเกมรับเกมรุกได้ แล้วก็ สี่ ดาวเนี่ยเล่นสบายนะสำหรับคนงบน้อยตัวนี้ให้ A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเดยอง ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้มีความไวความคล่องตัวสูง work rate จะเป็นแบบสูงกลางก็เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่เช่นกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยังให้เป็น A บวกนะ แต่ตัวนี้ A บวกนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นกุลิตนะกุลิตตัวนี้ก็ ซี ดี เอ็ม คู่เหมือนกันครับสำหรับแผนที่คนที่เล่นแบบ ซี ดี เอ็ม คู่นะตัวนี้ตำแหน่งรองก็เล่นได้นะครับ ก็จะเหลือจาก เก้าสิบเจ็ด ก็เหลือ เก้าสิบหก อะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้ ตัวนี้ผมให้ เอ็น เอส บวกนะ ยังเล่นได้สบายอยู่สำหรับผมนะ S บวก ตัวต่อไปก็จะเป็นโทนี่โค้ดตัวนี้เล่นกองกลาง ซี ดี เอ็ม คู่ได้แบบสบายสบาย แต่ก็จะมีข้อเสียเรื่องของพลังงานนะครับ แล้วนอกนั้นผมว่าโอเคหมดก็ให้เป็น S นะ นอกนั้นโดยหมดนอยเออร์ B ครับ แล้วก็กุนดิกันเนี่ยจะเหมาะอันนี้เล่นได้ได้หมดเลยกองกลางตัวรุกกองกลาง ซี เอ็ม ธรรมดา แล้วก็ ซี ดี เอ็ม คู่นะครับ คนนี้ก็สี่ดาวด้วย แล้วก็มีความคล่องตัวสูงก็นี่ A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็ฟิลิปลามตัวนี้ก็ ซี ดี เอ็ม คู่ได้ครับ แต่ให้ A นะครับ ตัวนี้บัลลักตัวนี้ผม ถ้าถ้าเกิดอาจจะมีข้อเสียในเรื่องของความไวความคล่องตัวเวลาเล่น skill นะ นอกนั้นคือดีหมดการยืนตำแหน่งการ tackle การแย่งบอลแล้วก็ work rate เนี่ยกลางสูงก็เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่มากๆครับ ตัวนี้บัลลักนะครับให้ S เลย ตัวต่อไปก็จะเป็นวีล่าครับวีล่าจริงๆ ค่าพลังมันจะพอๆกับตัว ที เอส นะ แต่ตัว ที เอส เนี่ยพลังติดอ่าพลังแฝงติด เอ้ยไม่ใช่อ่า skill ติดตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนเลนได้กดตรงสีเขียวกลมๆสองครั้งเนี่ยมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเลนนะครับ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นเท้า สามสิบห้าเนี่ยจะเป็น สี่สิบห้า ตัวเนี้ยน่าเล่นกว่า แต่ตัวเนี้ยเราต้องใช้มาเชตีโดยรวมแล้วผม สอง ตัวนี้ก็ S นะครับสองตัวนี้ก็ S สิบ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าชวายไทเกอร์ตัวนี้ก็พลังค่อนข้างที่จะดีความไวแปดไอ้เก้าสิบสอง แล้วก็เกมรับเกมรุกคือคือเล่นได้หมด work rate ก็จะเป็นแบบสูงๆ รูปร่างเนี่ยดีมากๆ ตัวนี้ผมให้ S นะครับสำหรับสวายไทเกอร์นะครับ ส่วนรอยคีนตัวนี้เป็น A บวกนะครับ เล่น ซี ดี เอ็ม เดี่ยวได้สบายๆครับ แล้วก็แม็กอลิเตอร์เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาร์เกสเนี่ยเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวเล่นได้อยู่นะ หรือว่าเป็นคู่ก็ได้ครับ ซี บี เนี่ยก็เล่นได้ แล้วก็การจ่ายบอลเนี่ยก็โอเคนะครับตัวนี้ให้ A บวกนะครับ ส่วนไลกาตัวนี้เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวครับ ก็ work rate อาจจะไม่ได้ยืนแบบแน่นมากแต่ยืนได้ แต่ผมเคยเอาไปเล่น ซี ดี เอ็ม คู่ก็ค่อนข้างที่จะดีจะมีปัญหาในเรื่องของพลังงานครับที่หมดค่อนข้างที่จะไวนะนี่ก็จะเป็นข้อเสียของไลกาโดยรวมแล้วผมก็อยู่ประมาณให้ S นะ ถ้าเกิดยืน ซี ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม เดี่ยวผมว่าไหวนะ ซี ดี เอ็ม เดี่ยวให้ S เนี่ยประมาณ S หน่อย S S ลบหน่อยประมาณนี้นะครับ คูมันตัวนี้ก็เล่น ซี ดี เอ็ม คู่ครับตัวนี้อ่าถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงเนี่ยเราก็เอามาเล่น ซี ดี เอ็ม ได้นะครับก็เหมาะกับแผนที่เล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับที่มี ซี ดี เอ็ม สองตัว สี่ สี่ สอง Holding ตัวนี้เล่นได้นะครับก็พลังงานก็โอเคเล่นได้หมดเลย A บวกนะครับสำหรับคูมัน แล้วก็ตัวนี้ B แล้วก็ซานิตี้ตัวนี้ A นะครับก็เล่น ซี ดี เอ็ม ได้ครับตำแหน่งเวลาเม็ดแดงนะครับแล้วก็ซาวิดตัวนี้ก็เป็น S นะตัวนี้ S เลยครับ ซี ดี เอ็ม คู่ครับ Work Rate จะเป็นแบบสูงกลางเป็นอ่า ซี ดี เอ็ม สายเกมลุกก็คือวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงอาจจะช้านิดนึงแต่เล่นได้นะครับเกมรับเกมลุกได้สบายแล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วก็ชาก้าตัวนี้ก็จริงๆก็เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่มากกว่าครับเพราะว่า Work Rate กลางๆแต่ ซี ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม เดี่ยวก็เล่นได้ครับพลังเนี่ยอยู่ระดับกลางๆก็อยู่ในประมาณ S นะครับให้วัน S เล่นได้สบายดีแคนไลท์ A บวกนะครับแล้วก็โอเชียนงบน้อย A นะครับแล้วก็เตาเล่ตัวนี้ A นะอันนี้เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่นะครับเพราะว่าพลังพลังเกมรับแบบประมาณกลางๆแต่วิ่งโคตรไวตัวนี้ตัวต่อไปก็จะเป็นไลกานะตัวนี้ผมให้เป็นอ่า tier S บวกเลยครับตัวนี้ก็ ซี ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม คู่ก็คือโคตรเก่งนะผมว่ามันแย่งบงแย่งบอลรูปร่างเนี่ยโอเคมากแล้วก็พลังงานล้นเหลือครับก็สบายตัวนี้ก็พลังงานผมว่ายังยังวิ่งได้นานกว่าตัวนี้นะตัวนี้จะค่อนข้างที่จะหมดไวกว่าเนี่ยครับตัวนี้คืออ่า เอ ไอ ในการแย่งบอลคือแย่งโคตรเก่งเวลาวิ่งแซะอะไรเนี่ยโคตรเก่งเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นวิล่าใหญ่ตัวนี้ก็ S บวกครับตัวนี้ก็คือต้อง S บวกแน่นอนนะวิ่งโคตรไวแล้วก็มีพลังติดตัวเพิ่มมาใหม่คือพลังแฝงก็คือความเป็นผู้นำร่างกายแข็งแกร่งคือเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม มากๆครับเรียกว่ายืน ซี ดี เอ็ม คู่หรือเดี่ยวก็สบายครับตัวนี้วีล่าเรียกว่าโนหนึ่งนะแม็กโทมิเนตัวนี้งบน้อยเนี่ยเล่นได้สบาย A ซาเกเลียเหมาะกับ C อ่า ซี ดี เอ็ม คู่ครับ work rate สูงๆนะครับก็งบน้อย A ตัวนี้อ่า B แล้วก็ยูกาเต้ A นะครับแล้วก็ตูเล่ตัวนี้ A บวกนะ ซี ดี เอ็ม คู่ครับหรือว่าเล่นกองกลางก็ได้นะครับ work rate work rate ตัวนี้จะเป็นแบบกลางๆครับก็คือไม่ค่อยเติมแล้วก็ไม่ค่อยช่วยเกมรับนะครับแล้วก็ตูเล่ตัวฮีโร่ตัวนี้เล่นได้อยู่แค่มีข้อเสียคือเรื่องของความช้านอกนั้นการยืนตำแหน่ง work rate กลางสูง ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวก็ได้หรือว่าคู่ก็ได้ครับเพราะว่าพลังแฝงครบเครื่องมากสี่ดาวเล่นได้หมดเลย A บวกไคเซโดตัวนี้ A นะครับเดลานี่ B เปาลินยาตัวนี้งบน้อย A นะครับโอนาน่า B ตัวต่อไปก็จะเป็นเอสเซียนนะตัวตัวนี้ผมว่า A บวกนะเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่มากกว่านะครับแล้วก็ตัวเล็กก็ A นะครับแล้วก็ไมนู A นะครับผมว่าพลังงานมันมันน้อยนิดนึงไม่ค่อยเหมาะมาเล่นนะครับแล้วก็ฟาบินโย A นะครับแล้วก็ตูเล่ใหญ่ ซี ดี เอ็ม คู่สบายผมว่าเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่นะสำหรับตูเล่ร่างใหญ่ work rate สูงๆเป็น ซี ดี เอ็ม สาย box to box ก็คือครบเครื่องเรียกว่าครบเครื่องนี่นะก็พอๆกับกูลิตเลยครบเครื่องเลยครับแต่กูลิตอ่ะมันจะ โอ วี อาร์ เหลือ เก้าสิบเจ็ด แต่ตัวเล่ได้ โอ วี อาร์ เยอะกว่าก็เล่นได้ทั้งคู่ในสองตัวนี้ถ้าเอาความคุ้มค่าก็กูลิตตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ค่อนข้างที่จะคุ้ม สองร้อย เอ็ม สำหรับเม็ดส้มคุ้มมากๆครับกูลิต ที วาย เล่น ซี ดี เอ็ม คู่นะครับแล้วก็จะมีลามิเลสก็จะมีอ่า ถ้าเป็นตัว เก้าสิบสาม กับตัว เก้าสิบหกเนี่ย stat จะใกล้ๆกันเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่นะครับสำหรับรามิเรสแต่เดี่ยวถามเล่นเล่นได้ครับถ้ามีวีล่ากับบาลักอยู่นะก็เล่น ซี ดี เอ็ม เดี่ยวได้ ตัวนี้ก็วิ่งไวตัวใหญ่สุดอะผมให้ S เลยนะ ตัวใหญ่สุดเนี่ย S เลย แล้วก็ตัวรองเนี่ย A บวกนะครับสองตัวนี้พลังพอๆกันนะครับสองตัวนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากประหยัดมัชเชนะผมว่าซื้อตัวเนี้ยฮีโร่เนี่ยคุ้มไม่ไม่ราคาไม่แรงด้วยครับ แล้วก็มาเชลโนตัวนี้เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม เดี่ยวหรือคู่ก็ได้ work rate ต่ำสูงครับ A บวก แล้วก็อัลบาเรสตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยรูปร่างเนี่ยโอเค ไม่ได้แบบหนามาก แต่ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็พลังแฝงคือดีแมทเนี่ยมีเน้น tackle หม่งลูกทรงพลังอะไรเนี่ย work rate อะไรเนี่ยดีหมด ก็คือเป็นเป็น ซี ดี เอ็ม ที่ไม่ค่อยเติม เล่นผมว่าเล่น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 ตัวเดียวจะเห็นความเก่งนะครับเพราะมันจะยืนตำแหน่งดี work rate จะเป็นแบบต่ำสูงอารมณ์เหมือนมาเชลโน่มาเชลโน่มันมีข้อเสียคือเรื่องของความสูง นอกนั้นน่ะดีหมดตัวนี้ก็เลยก็เหมาะกับคู่มากกว่าครับ แต่ตัวเนี้ยได้ทั้งคู่ทั้งเดี่ยวครับ ซี ดี เอ็ม แต่ตัวเนี้ยยืนตำแหน่งดีสำหรับใครที่แบบงบไม่ค่อยเยอะผมว่าอัลวาเรสเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะดีเลยเพราะว่ามันยืนตำแหน่งโคตรดีนะแต่จะมีข้อเสียเลยคือจังหวะการเบียดอะไรผมว่ามันเบียดไม่ค่อยดีรูปร่างมันไม่ได้หนาขนาดนั้น ก็เอาเหมาะกับเอามาดักบอลหรือว่า hard tackle อะไรพวกเนี้ยเหมาะครับอัลวาเรสนี่ของดีเลยครับ เปาลินย่านี่ก็ของดีงบน้อยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนวีล่ามากๆครับหุ่นอะไรเนี่ยโคตรเหมือนครับแล้วก็พลังแฝงก็จะมีเน้น tackle ด้วยรูปร่างก็จะมีข้อเสียในเรื่องของเท้าซ้าย จังหวะขึ้นเกมรุก แล้วก็เรื่องของความคล่องตัว นอกนั้นเกมรับเนี่ยคือดีมาก ถ้าเกิดเล่นเกมรับอะไรเนี่ยคือ the best เลยนะครับสำหรับเกมรุกผมว่าแย่เกมรุกนะสำหรับเปาลินยาแต่เกมรับเรื่องการตัดเกมเนี่ยคือโคตรดีนะสำหรับเปาลินยา the moment ร่างนี้นะครับ ก็ราคาไม่แรงชัวมันดี้ A บวกนะครับกาทูโซตัวนี้ A บวก แล้วก็มาทิอุสตัวนี้ผมให้แค่ A A บวกนะเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่ครับ มันจะมีมาทิอุสแล้วก็ตัวนี้ก็เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่ให้เป็น S นะก็จะมีข้อเสียสองร่างเนี่ยจะมีข้อเสียในเรื่องของลูกกลางอากาศ จังหวะการเตะมุมเนี่ยมันชอบไปยืนอยู่ตรงกลางครับตรงกลางโกนะสังเกตใครใช้มาทิอุสอาจจะรู้เลยว่ามาทิอุสอ่ะเวลาฝั่งตรงข้ามได้เตะมุมเนี่ยมัทธิอุสชอบยืนอยู่ตรงกลางโกไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ทำให้เราเสียลูกตั้งเตะครับจังหวะที่เขาเตะมาแล้วก็หม่งแย่งมาถึงแต่นอกนั้นนะคือดีหมดนะเรื่องของการวิ่งไล่การแซะบอลอะไรเงี้ยแล้วก็สี่ดาวเนี่ยวิ่งได้ทั้งเกมแล้วแล้วก็มันก็เติมสูงด้วยครับเป็น ซี ดี เอ็ม สาย box to box ก็เหมาะกับคู่มากที่สุดครับผมว่ามันค่อนข้างจะเก่งเลยครับ แล้วก็โรดี้ตัวนี้ A นะครับแล้วก็โรดี้ตัวนี้ เก้าสิบแปด A บวก แล้วก็โรดี้ตัว เก้าสิบเก้า S นะครับแล้วก็โรดี้ใหญ่อ่าเป็น S เป็น S บวกนะครับก็โรดี้จะมีข้อเสียในจังหวะการเติมเกมรุกครับเพราะว่ามันรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้คล่องตัวอะไรขนาดนะแล้วก็จังหวะการลงเนี่ยมันไม่วิ่งไม่ค่อยไวครับถ้าพอวิ่งไวอยู่ก็คือต้องเป็นร่างใหญ่เลยส่วนร่างรองๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจังหวะการที่เราเซตเกมบุกอะไรพวกเนี้ยโรดี้ด้วยที่มันมีพลังแฝง playmaker ครับมันชอบวิ่งไปขึ้นบอลไปหาบอลใกล้ๆครับไม่รู้เป็นอะไรนะถ้าเกิดเป็นโรดี้ ที วาย ครับมันก็จะไม่ค่อยขึ้นนะมันจะเป็นอีกร่างหนึ่ง ที วาย ที่มีพลังแฝงร่างกายแข็งแกร่งอ่ะมันจะไม่ค่อยเติมนะแต่เป็นโรลี่ที่มีอ่าพลังแฝง playmaker เนี่ยแม่งเติมเติมยับเลยนะผมว่าข้อเสียเลยคือโรดี้มันไม่ควรมีพลังแฝง playmaker ครับปกติโรดี้จะเป็นอ่า อ่า ซี ดี เอ็ม สาย holding ครับก็คือจ่ายบอลดีแล้วก็ออกบอลดีครับแล้วก็การยืนตำแหน่งแล้วเวลาเล่นเกมรับเนี่ยผมว่ามันโคตรดีนะจังหวะการเล่นเกมรับไม่เติมเกมรุกนะคือโคตรดีเลยจังหวะเกมรับนะแต่มันจะมีข้อเสียในจังหวะที่เราเล่นเกมรุกครับโรดี้จะขยับขึ้นมาเอาบอลซะส่วนใหญ่ครับ เอ ไอ ในการเอาบอลนะครับก็คือมันจะแบบพยายามแบบว่าเรียกบอลอะไรเงี้ย เอ ไอ ของโรดี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นเกมรับจ๋าๆเนี่ยแล้วโรดี้ยืนตำแหน่งเนี่ยผมว่ามัน tackle ดีแล้วก็ค่าพลังการเกมรับอะไรเนี่ยผมว่าการประกบตัวการเบียดอะไรโคตรดีแล้วรูปร่างมันก็โอเคด้วยทำให้มันยังเป็นรองวีล่าตัวนี้อยู่ครับคนวีล่าตัวนี้คือวิ่งไวความคล่องตัวสูงนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นมาแกลิเล่ตัวนี้ A บวกเฉยครับแค่ยืนตำแหน่งดีเฉยครับอารมณ์เหมือนมาเชลโน่ครับเนี่ย work rate แบบต่ำสูงนะครับแล้วก็เทนตัวนี้เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่ครับตัวนี้ก็ S เลยครับ ซี ดี เอ็ม คู่นะหรือเอาไปเล่น อาร์ บี ก็ได้ครับก็อ่าเป็นกองกลางสายเกมรุกนะครับก็คือ work rate แบบสูงกลางแต่สามดาวนะเอาไปเล่น manager ได้ครับเหมาะกับ manager ผมว่า head to head ยังกลางๆแต่ถ้า manager เนี่ยสบายก็พลังแฝงค่อนข้างจะครบเครื่องเลย ซี ดี เอ็ม คู่นะครับแล้วก็คาเซมิโร่ตัวนี้โอ๊ยผมเอามาซ้ำเนี่ยคาเซตัวนี้ซ้ำกับโรดี้นะคาเซตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง top สาม ซี ดี เอ็ม เดี่ยวที่ดีที่สุดในเกมนะตัวนี้ก็จะเป็นวีล่าโนหนึ่งแล้วก็โรดี้เนี่ยกับตัวนี้จะเบียดกันแต่ผมให้อ่าคาเซโนสองนะแล้วก็โรดี้โนสามนะเพราะว่าคาเซเนี่ยเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม สายตัดเกมที่สุดละก็โรดี้เนี่ยจะเป็นแบบ holding holding หน่อยก็คือเป็นแบบกองกลางแบบ ค่อยๆเติมเนี่ยผมว่าตัวนี้เติมแต่ตัวเนี้ยไม่ค่อยเติมนะครับแล้วก็วีล่าเนี่ยจะไม่ค่อยเติมครับนิสัยมันจะไม่ค่อยเติมมากครับ แล้วแล้วก็ชาก้าเนี่ยผมเอาไปแล้วเนี่ยมีแล้วมาเอามาซ้ำอีกแล้วก็เปอร์ตีจริงๆเปอร์ตีก็เล่นได้นะพลังก็ดีนะจริงๆอ่ะจริงๆให้เป็น S ได้เลยครับก็ ซี ดี เอ็ม คู่เท่านั้นครับเพราะว่ามันเติมสูงโคตรๆครับสำหรับเปอร์ตีใครเล่นเปอร์ตีอยู่จะรู้แล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะผมว่าประหยัดเงินแต่พลังไส้ในของเปอร์ตีคือโคตรดีนะสำหรับผมคือโคตรดีให้เป็น S เลยครับแต่ข้อเสียเลยคือมันเติมสูงต้องเอามาคู่แบบว่าคู่อัลบาเรสอะไรเงี้ยคู่อัลบาเรสคู่วีล่าบัลลักอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยๆเติมแบบสู้คู่กับกองกลางที่ไม่ค่อยเติมอ่ะ ผมว่าแจ่มครับเพราะว่าเกมรับเนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วแต่เกมรุกอ่ะมันจะถนัดเท้าซ้ายอย่างเดียวแล้วก็สามดาวด้วยก็แอบจะเล่นยากนิดนึง แน่เนี่ยก็เป็นโรดี้ตัวนี้นะนี่ครับถ้าเป็นถามตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยผมว่าตัวนี้น่าเล่นกว่าตัวนี้ยืนตำแหน่งดีครับแต่ช้าทั้งคู่โดยรวมแล้วช้าทั้งคู่ครับเนี่ยสองตัวเนี้ยช้าทั้งคู่ตัวนี้จะเป็นพลังแฝงที่ร่างกายแข็งแกร่ง playmaker ไม่มีตัวนี้พลังแฝงอ่าร่างกายแข็งแกร่งไม่มีแต่มี playmaker เข้ามาแทนนะครับเนี่ยตัวนี้ยืนตำแหน่งดีโรดี้แต่แม่งช้าแล้วก็ปีโลตัวนี้ S นะให้ S ก็พอๆกับเทนนะตัวนี้เอามาเล่นคู่ครับถ้าเล่นเดี่ยวแนะนำให้มีกองกลางอย่างเช่นวีล่าบัลลักอยู่ดีกว่าครับหรือว่าจะเป็น box to box สองตัวไปเลยครับเพราะว่าปีโลมันจะเป็นอ่า ซี ดี เอ็ม สาย holding คล้ายๆแบบโรดี้ครับแต่ตัวมันเล็กครับเกมรับคือไม่ได้เลยครับก็เหมาะกับเล่นเมเนด้วยซะส่วนใหญ่ครับถ้าเล่น head to head ก็เกมรับก็กลางๆครับพอถูๆได้ไถได้ครับก็ลุ้นเอาบางจังหวะนะแต่เกมรับเนี่ยตัดไปได้เลยครับเพราะว่าปีโลเนี่ยไม่ได้เด่นเรื่องเกมรับจะเด่นในเรื่องของการออกบอลการทำเกมอะไรมากกว่าครับก็ประมาณนี้สำหรับปีโลที่ใครถามถามมานะครับอันนี้ไวเอส แล้วก็กองเต้ก็จะเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม เดี่ยวหรือคู่ก็ได้ครับแต่รูปร่างค่อนข้างที่จะเล็กครับ ผมว่ามัน meta นี้ ซี ดี เอ็ม ที่ตัวเล็กอ่ะแคบๆจะตัดขาดไปเลยครับ เพราะว่ามันมี เอ ไอ ในการช่วยเกมรับแบบแปลกๆครับ เวลาจังหวะเตะมุมเหมือนมัตติอุสอ่ะเหมือนมัตติอุสเลยนะ ผมก็ยังให้เป็นแค่ A บวกนะสำหรับกองเต้ได้แค่ไวครับ แล้วก็ตัวโคตรเล็กเลยครับเนี่ย ก็ ซี ดี เอ็ม คู่ได้อยู่ ก็หมดแล้วอันนี้มันซ้ำกันหมดแล้วแล้วก็จะมีประมาณนี้อ่า ที ไอ เอส บวกที่ผมให้เลยก็คือจะมีวีล่าเนี่ยโนหนึ่ง ซี ดี เอ็ม เดี่ยว แล้วก็โนสองนะคาเซโรดี้แล้วก็ถ้าเป็น ซี ดี เอ็ม box to box กับกูลิตโนหนึ่งครับรองลงมาก็เอ้ยอ่าเป็นตูเล่นะดูตูเล่โนหนึ่งกูลิต ที วาย ตัวนี้โนสองแล้วก็เป็นไลกาเนี่ยเนี่ยดี ถ้า ซี ดี ซี ดี เอ็ม เดี่ยวถ้าเกิดใครจะเลือกใช้แบบเป็น S บวกนะผมว่าเนี่ยวีล่าคาเซเนี่ยเล่นได้หมดเลย แล้วก็ box to box ก็จะเป็น สาม ตัวเนี้ยผมว่า the best ส่วน S เนี่ยได้ได้หมดเลยครับเนี่ยซาวิดเนี่ยงบได้ โอ วี อาร์ เยอะอะไรพวกเนี้ยเล่นได้สบาย ส่วน A บวกก็งบน้อยครับเล่นได้สบายเหมือนกันครับก็ส่วน A ก็ใครอยากเล่นแปลกๆก็ผมว่าต้องมีเปาอินยาตัวนี้โอเซียน แล้วก็อันนี้คู่ครับ ซี ดี เอ็ม คู่ แล้วก็จะเป็นฟาบินโยเนี่ยน่าเล่นครับส่วนส่วน B เนี่ยตัดเลยครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับการจัด tier list ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอใหม่ครับ